สวัสดีครับกลับมาพบกับร้าน หนึ่งหกแปด bike เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูรอบคันเจ้า R สาม นะครับตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับจะพามาชมรอบๆคันกันนะครับอย่างแรกนะครับของแต่งที่ให้มาก็จะมีชิวหน้านะครับมีอุดกระจกนะครับ มีปลอกแฮนด์นะครับ สภาพสวยมากนะครับคันนี้ ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ ไล่มาก็จะได้ท่อมานะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ โซ่สเตอร์อยู่ครบนะครับใช้ได้อีกยาวนะครับ รถคันนี้นะครับเลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบเก้า กิโลนะครับรับประกันเป็นไมล์แท้นะครับ รถคันนี้นะครับราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เป็นบริษัทกรุงศรีบิ๊กไบค์นะครับใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับรหัสติดต่อกับเจ้าคันนี้นะครับรหัส สี่สิบสอง นะครับเอารถไปทางร้านเราไปนะครับเรารับประกันเครื่องยนต์ให้หนึ่งเดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ร้านหนึ่งหกแปด bike ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ